ผมจะมาแนะนำเกมใหม่นะฮะ ชื่อ Dragon Raja นะฮะ อันนี้ผมรอโหลดอยู่นะ ผมจะมาเล่น ให้ดูก่อนว่าก่อนที่จะโหลดเป็นเกมอย่างนี้นะฮะ เหมือนแบบขึ้นลงอ่ะ เราก็เล่นเก็บ stack ไปเรื่อยๆ ผมเล่นเก็บไป1,500ผมเล่นเก็บไปแล้ว1,500มั้งไกลสุดของผมอะ มาดูกันนะครับ เกมสั้นๆครับ อันนี้เป็น EP 0นะ เดี๋ยวผมจะนำ EP 1แบบเกมเต็มตัว ให้ดูนะครับ ว่าผมจะเลือกตัวอะไร ดู กันชิวๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเพลินๆเพลินๆนะเกมนี้ เล่นรอก่อน เพราะผมกำลังโหลดอยู่ ถ้าชอบก็ กดไลค์ ผมขอแค่5ไลค์นะฮะ ขอ5ไลค์ ขอแค่5ไลค์เท่านั้น คลิปนี้ เนี่ยนะตอนชนมันก็จะเป็นเนี้ย มันจะแบบ แต่สมมติถ้าเราเก็บเพชรอันนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มพลังชีวิตให้นะ แบบเป็นชิวๆเล่นแบบเล่น รอตัวเต็มอ่ะ รอตัวเต็มเกมอ่ะ ครับ อันนี้ก็ไม่ได้มาเล่น RV ให้ดูนะครับ มาเล่นเกมใหม่มากนะ เปลี่ยนแนวมากครับ ถ้าเล่น RV อย่างเดียวมันเบื่อนะ จริง เราต้องมาแค่หาเกมใหม่ๆมาแก้เบื่อกัน ดูยาวๆครับ ผมจะทำลายสถิติได้ไหม ทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์มาได้นะ อย่ากอนะ ดูไปยาวๆนะครับ ว่าผมจะทำลายสถิติ ของตัวเองได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ โอ้ชนอีกแล้วอ่ะ แล้วตอนชนปุ๊บ เอ้า ผมว่าผมน่าจะทำไม่ได้นะ หรือเปล่า ผมอาจจะทำได้ ดูกันยาวๆนะฮะ แต่ตอนแบบเราเหลือชีวิตเดียวมันจะเป็นก้อนหินอย่างเงี้ย แล้วก้อนหินในตัวนี้มันก็บอกว่าสุดยอดไปเลยนะ มันจะแบบเหมือนคุยกับเราอะ เป็นอะไรที่สนุกดีนะ ผมนั่งเล่นมาประมาณ ครับ แล้ว ข้าเก่งมากไหม อ้าว เนี่ยประมาณนี้ครับ อร่อยจังอะไรนี่ เดี๋ยวยาวครับ รอตัวเต็มนะ เดี๋ยวถ้าโหลดเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะ ว่าผมจะเลือกอาชีพอะไร สุดยอดไปเลยเนี่ยก้อนหินมันพูด นี่เราต้องเอากลับ เอาหน้า เอา นั่นแหละครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Boxinthebox ด้วยนะครับ บาย